ผลกระทบจากการเผาป่านะครับ
ค่ะ
ไปกันที่จังหวัดน่านกันบ้างนะครับที่จังหวัดน่านนั้นก็มีการประสบกับภัยธรรมชาตินะครับนั่นก็คือพายุฤดูร้อนนะครับตอนนี้ทางจังหวัดน่านก็เร่งให้การช่วยเหลือราษฎรที่ได้รับผลกระทบ จากพายุฝนถล่มในสามอำเภอครับก็ได้รับความเสียหายไปหลายหลังคาเรือนเลยล่ะครับ ทางด้านนายนิพันธ์บุญหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดน่านสั่งการให้กับเจ้าหน้าที่อำเภอท่าวังผาอำเภอปัวแล้วก็อำเภอสองแควนะครับให้เข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนที่พัดบ้านเรือนพังเสียหายหลายสิบหลังคาเรือนนะครับรวมถึงศูนย์เด็กเล็กแล้วก็บ้านพักข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจสองแควซึ่งต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยนะครับก็มีการหักโค่นลงมาแล้วก็ล้มทับอาคารได้รับความเสียหายด้วยนะครับ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็นผลกระทบเป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะทางด้านของนายสมเกียรติอาจสังนายอำเภอสองแควค่ะก็บอกว่าได้มีการนำกำลังฝ่ายปกครองอาสาสมัครรักษาดินแดนของอำเภอสองแควและชุดจิตอาสาเจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนในพื้นที่ออกให้การช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบแล้วนะคะส่วนบริเวณถนนเขตรอยต่ออำเภอปงจังหวัดพะเยาและอำเภอสองแควจังหวัดน่านค่ะซึ่งมีต้นไม้ล้มทับเสาไฟฟ้าหลายจุดเลยค่ะทางหน่วยงานไฟฟ้าก็ได้ทำการตัดต้นไม้ที่ล้มทับสายไฟแล้วก็มีการบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเร่งให้ความช่วยเหลือแน่นอนว่าฝนตกพายุมาแบบนี้พืชผลทางการเกษตรได้รับความเสียหายแน่นอนนะคะตอนนี้อยู่ระหว่างการสำรวจความเสียหายโดยมีการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรอย่างเร่งด่วนด้วยค่ะ
ครับตอน